สวัสดีครับ FC นะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่บ่าวเมืองใต้พารวยเจ้ดำพารวยนะครับผม วันนี้หลัง สลากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกแล้วนะครับผม มีแหล่งที่เข้าอยู่นะครับผม 5-6 แหล่งนะครับ FC ใครที่ตามในช่องพี่บ่าวก็จะรู้นะครับแหล่งที่เข้าอยู่งวดนี้นะครับ เดี๋ยวพี่บ่าวก็จะได้ตามต่อให้งวดหน้านะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่บ่าวนะครับผมจะได้สรรหาคลิปดีๆมาฝาก FC นะครับผม ใครคอมเมนต์มานะครับผมถูกตรงแหล่งไหนตรงไหนนะครับอยากให้พี่บ่าวไป สรรหาแหล่งไหนตรงไหนมาให้นะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ พี่บ่าวก็จะได้หามาให้ FC นะครับงวดนี้ก็ เจดำนะครับได้พี่บ่าวไม่ได้นะครับ ของพี่บ่าวขาดทุนนะครับแต่เจดำได้นะครับเอาของเจดำมาชดเอานะครับผม เจดำได้เลขลับนะครับตัดให้ FC ไม่หมดพี่บ่าวก็ยังเครียดอยู่นะครับผม ตัดแค่4หางนะครับผม พี่ของพี่บ่าวไม่เข้านะครับผม งวดนี้ก็เข้าอยู่ 4-5 แหล่งนะครับผม FC เดี๋ยวพี่บ่าวก็ จะเอาสรุปให้นะครับจะได้ FC ได้เห็นนะครับว่าแหล่งไหนเข้านะครับของพี่บ่าวไม่มีคำว่าเข้าหลังไมค์นะครับผม เข้าก็คือเข้าไม่เข้าก็คือไม่เข้านะครับ ของปู่วัดสายป่าวัดนี้ก็ไม่เข้านะครับเป็น งวดที่2แล้วนะครับที่พลาด เดี๋ยวงวดหน้าก็ว่ากันใหม่นะครับผม แหล่งไหนที่แม่นแม่น FC ก็คอมเมนต์มานะครับผมถ้าพี่บ่าว ไปสรรหาได้พี่บ่าวก็จะไปสรรหามาให้ FC นะครับผม เดี๋ยวไปชมกันก่อนนะครับแหล่งแรกนะครับผม นี่นะครับเป็นเลข วัดไอ้ไข่นะครับผมเลขอ่างน้ำมนต์วัดไอ้ไข่ นี่คลิปแรกนะครับ อ๋อนี่เลขวิ่งเจ๊ฝนนะครับผมวัดไอ้ไข่ นะครับ ก็ FC คอมเมนต์มาว่าให้ตามเลขวิ่งเจ๊ฝนให้ด้วยนะครับผม นี่นะครับ14นะครับเข้านะครับของเจ๊ฝนเลขวิ่ง เจ๊ฝนนะครับผมถ้าใครอยากได้จากติดต่อเบอร์โทรก็มีอยู่ข้างล่างนะครับนั่นคือเบอร์โทรเจ๊ฝนนะครับผม นั่นเลขวิ่งเจ๊ฝนนะครับที่พี่บ่าวไปสนามให้ FC นะครับ แหล่งแรกนะครับผม แหล่งต่อไปนะครับ วัดไอ้เลขอ่างน้ำมนต์วัดไอ้ไข่นะครับผม นี่นะครับที่ไปได้มาวันแรกเลยคลิปแรกของพี่บ่าวนะครับ142ก็วงกลมไว้นะครับผมไม่ได้ตัดให้ FC นะครับ นั่นเลข2ตัวที่พี่บ่าวดูในอ่างน้ำมนต์นะครับผม ก็บอก FC แล้วถ้าใครเห็นเป็นยังไงก็ให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมพี่บ่าวดูเป็น142 147นะครับผม นี่นะครับคลิปแรก นี่ถ้าใครตามต่อนะครับผมโค้งสุดท้ายนะครับนี่โค้งสุดท้าย เลขอ่างน้ำมนต์วัดไอ้ไข่นะครับเลขคำนวณ เลขสูตรพระอาจารย์นะครับหรือว่าเลขเรียกว่าเลขเทวดานะครับผม ของพระอาจารย์ก็เลขคำนวณให้ตัวแรกเลยครับ1424 9649นะครับผมโอ้ของพระอาจารย์ ข้างบนก็714 142ถ้าใครตัดเล่นก็เข้าอีกนะครับผม นั่นคือเลขอ่างน้ำมนต์เลขคำนวณวัดไอ้ไข่นะครับผม นี่ก็ถือว่าแม่นอยู่นะครับวัดไอ้ไข่นะครับงวดก่อนหน้าโน้นที่พี่ดาวไม่ได้ไปนะครับได้ข่าวว่า812นั่นก็เลขอ่างน้ำมนต์3ตัวตรงนะครับ คนถูกกันทั่วนะครับยิ่ง FC ในตลาดเมืองทองนี่อย่างว่าได้เยอะนะครับผมมาเป็นเจ้าภาพกฐินมา ทอดกฐินกันนะครับผม นี่ครับ เลขอ่างน้ำมนต์วัดไอ้ไข่ ครับผมเดี๋ยวพี่บ่าวก็จะไปตามต่อว่าได้ FC เลยนะครับผม นี่ช่องเลขต่อไปนะครับผมของเบิกทรัพย์นะครับผม ความฝันเบิกทรัพย์นะที่เบิกทรัพย์บอกว่าเอาไหผีกระดูกผีโบราณนะปูแปดศอกอะไรมันนะครับผมที่พี่บ่าวไปไลฟ์สดไปสัมภาษณ์ให้ FC อยู่นะครับ นี่เป็นชุดของเบิกทรัพย์นะครับผม214ก็ตัดออกเป็น2414นะครับผม ได้ข่าวว่าเบิกทรัพย์ได้ รับเป็นแสนนะครับผมเดี๋ยวพี่บ่าวจะไปสัมภาษณ์ไปเอาคลิปลงให้ FC นะครับว่าวันนี้ฝันหรือยังนะครับเดี๋ยวต่อว่าได้ FC ทันทีนะครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวตามให้นะครับแหล่งที่เข้า แต่ได้ข่าวมาเบิกทรัพย์โทรหาเจ้ดำนะครับผม บอกว่าได้เป็นแสนนะครับรับเละนะครับวันนี้ เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ไปต่อวดให้เลยนะครับผมกับเบิกทรัพย์นะครับผม นี่นะครับอีกแหล่งหนึ่งปู่ สายเขมรนะครับพอปู่บอกกับพี่บ่าวนะครับนี่ปู่พี่บ่าวไปนะครับโค้งสุดท้ายปู่บอกว่า ถ้าไม่ถูกงวดนี้นะครับปู่จะกลับเขมรนะครับจะไม่อยู่เลยนะครับ อุดรนะครับปู่จะหนีกลับเขมรธุดงค์กลับเขมรเลยนะครับ ออกนะครับ14นะครับนี่ของปู่ ปู่ไม่ได้กลับเขมรแล้วครับปู่อยู่ต่อนะครับ เดี๋ยวจะไปถามปู่ให้ต่อนะครับงวดนี้เลขอะไรนะครับต่องวดกันทันทีนะครับ เดี๋ยวพี่บ่าวเสร็จจากขายของแล้วนะครับ ก็ไปหาเลขให้ FC เหมือนเดิมนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับเป็น FC ของพี่บ่าวก็กดรอไว้นะครับ ผมกดติดตามไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่บ่าวด้วยนะครับ จะได้ไปตามเลขหาเลขให้ FC นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ แต่พี่บ่าวก็พูดอยู่ตลอดนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ พี่บ่าวเสนอเป็นแค่แนวทางนะครับสำหรับ FC ของพี่บ่าวนะครับ ผมแหล่งสุดท้ายนะครับ นี่นะครับ เลขลับวงในเจ๊ดำเลขนี้มาจากรังสิตนะครับ เพื่อนเจ๊ดำเพื่อนพี่บ่าวสมัยไปทำงานอยู่รังสิตนะครับ ก่อนที่จะมีเงินมีทองแล้วก็กลับมาอยู่บ้านกันนะครับ ผมเลขนี้ก็เป็นเลขที่พี่บ่าวเคยได้มา ก่อนที่จะมาออกช่อง YouTube นะครับ ผมกับเจ๊ดำนะครับ เลขนี้พี่บ่าวก็ได้กันมาตลอดนะครับ ผมเขาก็ยังส่งให้พี่บ่าวเหมือนเดิมนะครับ ผมต้องขอโทษขออภัย FC นะครับ เจ๊ดำทักแล้วนะครับ พี่บ่าวตัดให้ไม่หมดนะครับ FC พี่บ่าวกราบขออภัยขอโทษจริง ๆ นะครับ ผม FC ดูพี่บ่าวตัดให้แต่2029 3039นะครับ แต่เลข3ตัว FC ดูนะครับ209 390นะครับ ไม่ยอมตัด0990ให้ FC นะครับ ขออภัยจริง ๆ นะครับ ผมขออภัยในความผิดพลาดนะครับ พี่บ่าวมันตัดให้ไม่หมดนะครับ ผมนี่เป็นเลขลับนะครับ เลขลับรังสิตนะครับ ก็วงกลมสำหรับคนงบน้อยก็ไม่เข้านะครับ20กับ30แต่ถ้าตัด90นี่คนงบน้อยก็อาจจะได้เงินอยู่นะครับ ผมขออภัยอีกครั้งนะครับ ผมเดี๋ยวเลขลับนี่ก็เดี๋ยวจะให้เจ๊ดำลงให้อีกนะครับ ผมรอเดี๋ยวพี่บ่าวก็จะทักไปถามเพื่อนพี่บ่าวเพื่อนเจ๊ดำนะครับ ว่าเลขได้ยังนะครับ ผมเดี๋ยวจะเอาลงช่องให้นะครับ ผมใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ให้กับทางช่องพี่บ่าวเมืองใต้พารวยเจ๊ดำพารวยด้วยนะครับ ผมจะได้หาคลิปมาให้ FC กันต่อนะครับ ตามหาตัวเลขที่เข้านะครับ แหล่งแม่นๆให้ FC นะครับ ผมเพื่อจะได้ล่าฝันนะครับพี่บ่าวบอกแล้วกลับมาล่าฝันแล้วนะครับ ผม FC ก็กดรอกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ ผมงวดต่อไปเดี๋ยวจะต่องวดกันให้ทันทีนะครับ กับแหล่งที่เข้านะครับ ผมนั่นก็เป็นแหล่งที่เข้านะครับ ของช่องพี่บ่าวเมืองใต้พารวยเจ๊ดำพารวยนะครับ ผมงวดหน้าก็จะไปตามเนี่ยครับ เอาแหล่งที่เข้านี่ก่อนนะครับ ต่อยอดให้ FC กันทันทีนะครับ ผมพี่บ่าวก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม